同学们，大家好，我是小敏老师。今天我们一起来学习汉语吧。วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ请准备好你们的课本和笔เตรียมหนังสือเรียนกับปากกาให้เรียบร้อยค่ะ你们准备好了吗พร้อมเรียนหรือยังคะ那我们现在开始上课了งั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มเรียนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนบทที่สองคำศัพท์นะคะ นักเรียนเอาหนังสือเรียนออกมาค่ะ เปิดไปหน้าบทที่สองนะคะ好了吗พร้อมหรือยังคะ你真好คุณดีจริง นี่คือบทที่สองนะคะ เรามาดูต่อนะคะ วันนี้เราจะเริ่มเรียนคำศัพท์นะคะ生词คำศัพท์ค่ะ เรามาดูคำเลขอ่านว่าอะไรนะคะ พยัญชนะคืออะไรคะ对ตัวนี้ค่ะ พยัญชนะจือสระคืออะไรคะ对了เอินจือเอินเจินเจินเจินหมายความว่าอะไรนะ จริงๆ ถูกต้องอ่า这个是จริงๆนะคะเจินหมายความว่าจริงค่ะ เราจะมาดูคำต่อไปนะคะคำนี้นักเรียนน่าจะสะกดได้อยู่นะคะ พยัญชนะคืออ่า对เฮอนะคะอ่าพยัญชนะเฮอสระคืออะไรคะเอาอ่าสระคือเอาคือเอาเฮาตัวนี้คือเสียงที่สามนะคะ好好好หมายความว่าอะไรคะ หมายถึงว่าดีค่ะ这是好ต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะคำนี้น่าจะนักเรียนน่าจะอ่านได้แล้วนะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ พยัญชนะคือ c สระคือ เย c เย c เสียงที่สี่นะคะเสี่ยตัวที่สองจะไม่มีวรรณยุกต์เราจะออกเสียงเบาๆสั้นๆนะคะเสี่ยเสี่ย 谢谢谢谢หมายความว่าอะไรคะ ขอบคุณค่ะอ่า这个是谢谢谢谢ภาษาจีนคือขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้นักเรียนจะสะกดได้ไหมคะ ถ้าคนไหนไม่ได้นะคะ ตามเหล่าชื่อมาค่ะ พยัญชนะคืออะไร พอนะคะ พยัญชนะคือพอ สระมีสองตัวนะคะ ตัวนี้คือยีกับเอา เวลาเจอสองตัวเสียงสระนะคะ เราจะมาสะกดสระก่อนนะคะ ยีเอา ยาว พอยาวเพียว เสียงที่สี่นะคะ เพียว เพียว ตัวที่สองค่ะ พยัญชนะคือเลอ สระคือยีกับอัง เราจะมาสะกดสองตัวสระนี้ก่อนนะคะ ยีอัง ยัง เลยัง เลียง นักเรียนสังเกตไหม ตรงนี้จะไม่มีวรรณยุกต์นะคะ เราจะออกเสียงเบาๆสั้นๆค่ะ漂亮漂亮漂亮คืออะไรคะ สวยนะคะ นี่漂亮อ๋อคนนี้漂亮มากเลยใช่ไหม อันคำนี้คือ漂亮ใช้บ่อยมากนะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ นักเรียนต้องรู้ใช่ไหม คำนี้สะกดได้ไหมคะ คำนี้เหล่าชื่อก็ชอบมากนะคะ เรามาดูกันค่ะ พยัญชนะคือชื่อ ลิ้นต้องกระดกขึ้นนะคะ ตัวนี้ชื่อ สระคือวูกับไอ สระมีสองตัวนะคะ เวลาเจอสองตัวสระเนี่ย เราจะมาสะกดสองตัวสระหลังก่อนนะคะ วูไอ วายชื่อวายชาย เสียงสี่ค่ะ 帅ถ้าคนไหนยังจำวรรณยุกต์ไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ไล่ไปก่อนนะคะ 帅帅帅帅เสียงที่สี่คือ帅帅คืออะไรคะ หล่อใช่ไหม你看他帅吗หล่อไหมคะ帅对吗หล่อมาก คำต่อไปนะคะ คำนี้นักเรียนอ่านได้ไหมคะ น่าจะอ่านได้อยู่นะคะ พยัญชนะคือเน สระอี เนย นี เสียงสามหนี หนี ตัวที่สองค่ะ พยัญชนะคือมอ สระคือเอิน มอเอินมัน ตัวนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ เราจะออกเสียงเบาๆสั้นๆค่ะ คำนี้พวกเธอ พวกเธอเราจะอ่านว่ายังไงคะ你们你们你们คือพวกเธอค่ะ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปค่ะ คำนี้นักเรียนสะกดได้ไหม คำนี้ง่ายอยู่นะคะนักเรียน พยัญชนะคืออะไรอ่า对ปอสลาล่า是的อัง ปออัง ปัง เสียงที่สี่ค่ะ ปัง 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 ตัวนี้อ่านว่า ปัง ปังหมายถึงอะไรคะ กิ่งนะคะ แล้วก็เยี่ยมมาก อ่า นี่คือ ปัง你很棒คุณเก่งมากนะคะ ต่อไปเราจะมาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้นักเรียนสะกดได้ไหมคะ ลองสะกดดูค่ะ ได้ไหมคะ อ่าถ้าคนไหนไม่ได้นะ ตามเหล่าชื่อมานะคะ พยัญชนะคือเน สระคืออิน เนอิน นิน เสียงสองหนิน หนิน หนินหมายถึงอะไรคะ ท่านนะคะ这是您ท่าน อ่าใช้กับผู้ใหญ่นะคะนักเรียน คำนี้เราจะใช้กับผู้ใหญ่นะหนิน โอเค คำต่อไปค่ะ คำนี้นักเรียนก็เคยเจอแล้ว เคยสะกดด้วย อ่า อ่านว่าอะไรคะ คุณครู ถูกต้องเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ เลอเอา เรา เหลา เสียงสาม เหลา ตัวนี้ไม่ต้องสะกดนะคะ ออกเสียงเลยค่ะชื่อ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ อ่านถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ คำนี้คือเท่ คนนี้เท่มากใช่ไหมคะ เรามาดูกันสะกดยังไงคะ พยัญชนะคือเค สระคืออู เคอู คู เสียงสี่ค่ะ คู่ คู่ คู่หมายถึงว่าเท่นะคะ这是酷โอเคคำต่อไปนะคะคำนี้นักเรียนสะกดได้ไหมคะลองดูค่ะ พยัญชนะค่ะสระค่ะอ่านว่าอะไรคะ อ๋ออ่านถูกไหมโอเคเรามาดูตัวที่สองก่อนเนาะพยัญชนะคือ สระคือ โอเค บางคนก็สะกดไปแล้ว ถูกหรือไม่ถูกฟังเราช่วยออกเสียงก่อนนะคะ พยัญชนะคือซือ ไม่ต้องลิ้นกระดกขึ้นนะคะตัวนี้ ซือ สระคืออง ซือองชง ตัวที่สองมอกับอิง มออิงมิง ชงหมิง ชงหมิง ตัวที่สองจะไม่มีวรรณยุกต์นะคะเราจะออกปากเบาสั้นๆค่ะ ชงหมิง ชงหมิง ชงหมิงคืออะไรคะ ฉลาดนะคะ这是聪明他很聪明เขาฉลาดมาก โอเคคำนี้อ๋อคำนี้อ่านว่าอะไรคะ พยัญชนะคืออะไรคะ คือ สระคือ เออ คือเออคือเสียงสามค่ะ เขอ เขอ สระคือไอ เสียงสี่นะคะ ไอ ไอ可爱可爱他很可爱เขาน่ารักมาก可爱คือน่ารักนะคะ โอเค สำหรับภาอ่าสำหรับคำศัพท์วันนี้เราจะเรียนเสร็จแล้วคนไหนยังอ่านไม่ได้นะคะอ่าอ่านตามเราชิ้นหนึ่งรอบค่ะ คนไหนยัง พร้อมหรือยังคะอ่านตามเราชื่อนะคะ好了吗真真好好谢谢谢谢漂亮漂亮帅帅你们你们。
棒棒您您老师老师酷酷聪明聪明可爱可爱โอเคคำศัพท์เราจะเรียนแค่นี้นะคะต่อไปเราจะมาดูรูปประโยคที่สั้นๆค่ะ句型นักเรียนจะอ่านได้ไหมคะประโยคที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะโอเคน่าจะอ่านได้อยู่นะคะอ่านว่า你好棒好หมายถึงว่าดีนะคะปังก็เป็นกิ่งสุดยอดนะคะ你好棒เธอเก่งจริงๆนะคะหมายถึงว่ากิ่งตีค่ะ好หมายถึงว่าดีอ่าเธอเก่งดี就是你好棒เรามาดูประโยคที่สองนะคะอ่านว่าอะไรคะอืมอ่านได้อยู่เนาะตัวนี้อ่านว่า你真棒你真棒好กับ真ต่างกันตรงไหนคะ你真棒คือคุณเก่งจริงๆค่ะตัว真นี้หมายความว่าจริงๆนะคะ好หมายถึงว่าดีนะคะประโยคแรกคือเธอเก่งดีเลยอ่ะค่ะประโยคที่สองคือเธอเก่งจริงๆค่ะอันนี้เข้าใจง่ายอยู่เนาะประโยคสั้นๆค่ะเราจะมาดูประโยคที่สามนะคะ老师จะขยายคำประธานนะคะนี่เปลี่ยนเป็นอะไรคะอ๋อเปลี่ยนเป็น你的爸爸爸爸คือใครคะ <laughs> คุณพ่อนะคะนี่คือคุณพ่อคุณพ่อค่ะป้าป่าป้าป่าของคุณของคุณภาษาจีนเราอ่านว่า你的ตัวนี้ไม่มีวันนายยุคค่ะออกปอปอสั้นๆ你的爸爸โอเคประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียนอ่านหนึ่งรอบนะคะ โอเค อ่านได้อยู่นะ อ่านว่า你的爸爸好帅ฟังอีกรอบนะ你的爸爸好帅หมายถึงอะไรคะ พ่อของคุณหล่อดีอ่าเรามาเปรียบเทียบประโยคที่สี่กันนะคะ ประโยคที่สี่ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านได้อยู่นะ โอเค อ่านว่า你的爸爸真帅你的爸爸真帅หมายถึงอะไรคะอ๋อ对พ่อของคุณหล่อจริงๆนะคะ นี่คือการชมค่ะ ความหมายเดียวกันนะคะ แต่เราใช้คำคำไม่เหมือนกันจนกับเผาค่ะ โอเค คนไหนยังไม่เข้าใจเราจะยกตัวอย่างเพิ่มนะคะ ประโยคที่ห้าค่ะ นักเรียนอ่านเองค่ะ อ่านได้อยู่ใช่ไหมคะ โอเค คำนี้คืออ่านว่า你的老师好漂亮你的老师好漂亮漂亮คืออะไรคะ สวยนะคะ好คือดี好漂亮คือสวยดี แล้ว你的老师ล่ะ คุณครูของคุณอ่าประโยคนี้หมายความว่า คุณครูของคุณอ่ะสวยดีค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบประโยคที่หกกันนะคะ อ่านว่า你的老师真漂亮真หมายถึงว่าจริงๆค่ะอ่าคุณครูของเธอสวยจริงๆเลย นักเรียนยังงงไหมคะหกประโยคนี้ค่ะเราชื่อจะให้นักเรียนใช้ตัว好棒真棒好帅真帅好漂亮真漂亮ให้เห่ากับใช้กับเห่ากับ真ให้ถูกต้องนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะคาบนี้เราจะถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ到时间下课了หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ请大家好好保重身体哦นะ วันนี้ภาษาจีนเรียนแค่นี้แล้วนะคะ同学们那我们下课了再见同学们再见。